สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำน้ำสลัดขั้นพื้นฐานกันนะคะ ส่วนผสมก็มีไม่มากค่ะ แล้วก็ทำง่ายสะดวกรวดเร็วด้วยค่ะ ไข่แดง น้ำตาลทรายนะคะ เกลือ น้ำมะนาว น้ำส้มสายชู พริกไทยป่นนะคะ แล้วก็มีน้ำมันค่ะ เป็นน้ำมันพืชนะคะ ส่วนน้ำมันเนี่ยเราจะนำออกมาก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเติมทีหลังนะคะ เราจะปั่นส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วก็ค่อยเติมน้ำมันนะคะ เราจะใช้เครื่องปั่นแบบนี้นะคะ หรือแบบไหนก็ได้ค่ะที่สะดวกหรือใช้เป็นตะกร้อตีก็ได้นะคะ แต่เครื่องปั่นมันจะเร็วกว่านะคะสำหรับคุณแม่บ้านปัจจุบันที่ต้องทำอะไรด่วนๆเร็วๆนะคะ เติมส่วนผสมทุกอย่างลงไปเลยค่ะ กดเครื่องปั่นไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ หรือว่าอยากจะปั่นนานกว่านั้นก็ได้นะคะ เราจะหยุดเครื่องปั่นแล้วก็เติมน้ำมันลงไปนะคะ จะแบ่งเป็นการเติมห้าครั้งค่ะ เติมทีละนิดนะคะ แล้วค่อยๆปั่นอีกค่ะ สำคัญคือห้ามเติมลงไปทีเดียวนะคะ เพราะว่าน้ำมันมันจะไม่แตกตัวค่ะ มันจะเป็นก้อนเป็นแพอยู่นะคะ ได้แล้วค่ะทุกคนน้ำสลัด แบบพื้นฐานง่ายๆนะคะ ออกมาเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะ พร้อมใช้ได้เลยนะคะ หรือถ้ายิ่งนำไปแช่ตู้เย็นเนี่ย ยิ่งจะมีความเข้มข้นขึ้นไปอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บในตู้เย็นสักพักหนึ่งนะคะ ก่อนนำมาใช้ อันนี้หลังจากเราแช่ตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงนะคะ น้ำสลัดก็จะเข้มข้นมากกว่าเดิมค่ะ สูตรนี้รับรองว่าทุกคนทำแล้วก็ ออกมาอร่อยแน่นอนค่ะ เปรี้ยวหวานลงตัว แล้วก็เก็บได้นานด้วยนะคะ เก็บได้ถึงสองอาทิตย์เลยนะคะ แต่ต้องเก็บในตู้เย็นแล้วก็ใส่กระปุกให้มิดชิดนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ